เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปหาผู้ชนะกิจกรรม quiz ของ Frozen Hormones กันแล้วนะครับ ตื่นเต้นมาก ก็วันนี้นะครับผมมีรูปถ่ายนะฮะที่ผมคิดว่าผมเท่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีนี่ครับตุ๊กตาฮะก็ตั้งใจจะมอบให้แฟนคลับนะฮะ ไปแล้วครับ
ต้นหนแบบแสดงดีมากคือแอปเรียนมาแอปยังแบบไม่ได้เท่านั้นเลยอะ
ดูผลงานอื่นๆของต้นหนที่แบบไม่ใช่ Frozen
ไม่ค่อยได้ตามอะเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้ดูอะไรเลย
แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดเจอต้นหนจะทำอะไร
ในใจแบบก็แต่ก็ไม่เอาอะ
จริงเหรอ อยากจะพูดอะไรกับต้นหนไหม
ไม่รู้ว่าถ้าเจอจริงๆเราพูดไม่ออกหรอกแบบ
ไอ้งั้นหันไปทางขวาหน่อย
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับขอกัน เฮ้ยผมตื่นเต้นนะเนี่ยสวัสดีครับ ชื่ออะไรฮะ
แอปเปิล
พี่แอป
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับต้นหนมาตั้งแต่ฮอร์โมนซีซั่นหนึ่งเลยนะ
โอ้จริงเหรอพี่ ตอนนั้นผมยัง
ยังเด็กอยู่
เด็กอยู่เลยมั้งม.1 เองมั้งฮะ
เขาบอกว่าเขารอดูจังหวะที่ต้นหนออกมาเป็นซีซั่นหนึ่ง
<laughs> แปลว่าพี่ต้องรอนานหน่อยเหรอไอพี่แต่ซีซั่น3นี่ผมเริ่มมีบทบาทแล้วพี่ในที่สุด
แบบตบมือ
ต้นหน
ก็
ชอบ EP ไหนฮะ
ถาม
ไอรถไฟที่ไปเล่นสวนสนุกแต่ก็ชอบต้นหนชอบแบบถามแบบเกี่ยวกับสถานที่อ่ะอันนั้นจะได้เห็นนาน
อ๋อ ครับ ก็ขอบคุณมากทำให้ผมดูมีความรู้นะครับ นี่พี่ผมมี อันนี้
อ้าวอันนี้ด้วยเหรอ่ะ
ใช่อันนี้ด้วยให้
ใส่หิ้งไว้เลย
<laughs> รูปนี้ฮะ ก็เอาง่ายๆครับ คือผมดูดีที่สุดแล้วพี่ <laughs> คือผมอะ
ไม่หรอกดูดีทุกรูปแหละ
โอ้ยจริงเหรอขอบคุณครับ เอาเราเล่นเหรอ เอ้ยผมไปละ รอเล่นรอเล่นครับ รูปนี้พี่อาจถ่ายครับพี่อาจ
อ๋อพี่อัดค่ะ
ใช่ เอ้ยแล้วพี่ดูนี่อย่างพี่ไอ้แนะนำตัวละคร
ดูแล้วดูแล้วเมื่อคืนใช่ดูแล้วใช่ไอ้นดบ
เมื่อวานใช่ ชอบไหมชอบไหม ตลกไหมพี่ ใช่
55203 ป่ะ
โอ้โหจำได้ด้วย สุดยอดครับ ครับขอบคุณมากครับ
เอาเถอะ
เอาถ่ายรูปไหม